ใส่กระเทียมเข้าไปครับ ใส่พริกเข้าไปครับ ใส่เข้าไปครับ มะนาวใส่เข้าไปครับ น้ำตาลทรายครับ สูรสครับ น้ำปลาได้เป็นครับเรา สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ nonghan Channel กับเมนู น้ำพริกกะปินะครับ ผสมของเราก็มี กะปิ นะครับ มะเขือ พวงนะครับ แล้วก็พริก น้ำตาลทรายนะครับ ผงชูรสนะครับ แล้วก็กระเทียมครับ มะนาวครับ แล้วก็น้ำปลาครับ แล้วก็ไปลงมือใส่กระเทียมเข้าไปครับ ใส่พริกเข้าไป ตอนนี้ก็ แล้วเราก็เอากะปิใส่เข้าไปครับ ตามให้มันเข้ากันนะครับ ก็มาปรุงนะครับมะนาวใส่เข้าไปครับ น้ำตาลทรายครับ สูรสครับ น้ำปลาได้เป็นครับเรา ชิมดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งใส่น้ำปลานะครับ เพราะมัน กะปิมันอาจจะเค็ม ใส่น้ำปลาสักหน่อย เราก็น้ำตาลปี๊บตัดหวานสักหน่อยครับ ก็น้ำอุ่น ใส่สักหน่อยครับ มะเขือพวง มะเขือพวงใส่เข้าไปครับ เอาลูกโดดใส่ไว้อีกครับครับ ไปครับ จัดใส่ไปเลยครับ นี่เลยครับ น้ำพริกกะปินะครับ ตักใส่ถ้วยกันเลย เดี๋ยวน้ำล้างครกใส่ด้วยนะครับ นี่เลยครับน้ำพริกกะปินะครับ กินกับถั่วฝักยาวกับแตงครับ แล้วก็ทอดดอกโสนนะครับ ครับ ถ้าชอบน้ำพริกกะปิ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดเมนูต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปกันนะครับ บ๊ายบายครับ